COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเนหะมีย์ บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสี่
จำนวนประชากรในเยรูซาเล็มมีมากขึ้น พวกประมุขของประชาชนอาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม และประชาชนที่เหลือนั้นจับฉลากกัน เพื่อจะนำเอาคนส่วนหนึ่งในสิบส่วน ให้เข้าไปอยู่ในเยรูซาเล็มเมืองบริสุทธิ์ ฝ่ายอีกเก้าส่วนสิบนั้นให้อยู่ในเมืองต่างๆ และประชาชนได้ขอบคุณบรรดาผู้ที่สมัครใจไปอยู่ในเยรูซาเล็ม ต่อไปนี้เป็นหัวหน้ามณฑลที่อาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม แต่ในเมืองของประเทศยูดาห์ต่างคนต่างอาศัยอยู่ในที่ดินของตน ในเมืองของตน อิสราเอล พวกปุโรหิต คนเลวี บ่าวไพร่ประจำพระวิหาร และเชื้อสายข้าราชการของซาโลมอน บางคนในพงศ์พันธุ์ของยูดาห์และพงศ์พันธุ์ของเบนยามิน อาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม พงศ์พันธุ์ของยูดาห์มี อาทายาบุตรอุสซียา ผู้เป็นบุตรเสคาริยา ผู้เป็นบุตรอามาริยา ผู้เป็นบุตรเชฟาทิยา ผู้เป็นบุตรมาหะลาเลล แห่งพงศ์พันธุ์เปเรส และมาอาเสอา บุตรบารุก ผู้เป็นบุตรโคนโฮเซ ผู้เป็นบุตรฮาซายา ผู้เป็นบุตรอาดายา ผู้เป็นบุตรโยยาริบ ผู้เป็นบุตรเสคาริยา ผู้เป็นบุตรชาวชิโล เชื้อสายของเปเรสทั้งสิ้นที่อาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม มีคนเก่งกล้า สี่ร้อยหกสิบแปด คน และต่อไปนี้เป็นพงศ์พันธุ์เบนยามินคือ สันลู บุตรเมชุลลาม ผู้เป็นบุตรโยเอต ผู้เป็นบุตรเปดายา ผู้เป็นบุตรโคลายา ผู้เป็นบุตรมาอาเสอา ผู้เป็นบุตรอิทีเอล ผู้เป็นบุตรเยชายา และถัดเขาไปคือ กับใบ สันไล มี เก้าร้อยยี่สิบแปด คน โยเอลบุตรสิครี เป็นผู้ดูแลเขาทั้งหลาย และเหนือเมืองนั้น ยูดาห์บุตรหัดเสนูอาเป็นที่สอง จากบรรดาปุโรหิตคือ เยดายา บุตรโยยาริบ ยาคีน เสไรยา บุตรฮิลคียา ผู้เป็นบุตรเมชุลลาม ผู้เป็นบุตรสาโดก ผู้เป็นบุตรเมราโยธ ผู้เป็นบุตรอาหิโทบ ผู้ปกครองพระนิเวศของพระเจ้า และพี่น้องของเขาที่ทำงานอยู่ในพระนิเวศ มี แปดร้อยยี่สิบสอง คน และอาดายาบุตรเยโรฮัม ผู้เป็นบุตรเปไลยา ผู้เป็นบุตรอัมซี ผู้เป็นบุตรเสคาริยา ผู้เป็นบุตรปัชเฮอ ผู้เป็นบุตรมันคียา และพี่น้องของเขา หัวหน้าของตระกูลมี สองร้อยสี่สิบสอง คน และอามัสไสบุตรอาซาเรล ผู้เป็นบุตรอักไซ ผู้เป็นบุตรเมซิลเลโมต ผู้เป็นบุตรอิมเมอร์ และพี่น้องของเขา เป็นทะแกล้วทหารมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ผู้ดูแลของเขาคือ สับดีเอล บุตรฮักเกโดลิม
เนหะมีย์บทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสี่ เมื่อผู้นำและประชาชนอิสราเอลได้ปฏิญาณต่อพระเจ้า ที่จะทำตามพระบัญญัติของพระองค์ จากนั้นพวกผู้นำของประชาชนก็ได้อาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม และประชาชนที่เหลือก็จับฉลากกัน เพื่อจะนำเอาหนึ่งในสิบส่วน ให้เข้าไปใน เยรูซาเล็ม อีกเก้าส่วนนั้นให้อยู่ในเมืองต่างๆและให้ประชาชนขอบคุณ ผู้ที่ มี ใจสมัครในการที่จะไปอยู่ใน เยรูซาเล็ม เมื่อกำแพง เสร็จ แต่เมืองยังเต็มไปด้วยซากปรักหักพังจึงไม่มีใครอยากจะ อาศัยอยู่ในเมืองอยากจะไปอาศัยในที่ดินที่ เป็นของตัวเองที่ได้รับแบ่ง ตามมรดก มากกว่า ที่เราจะประยุกต์ใช้สิ่งแรกคือที่เราเองก็จะเสียสละ ความสุขหรือความสุขสบายส่วนตัวเพื่อเพื่องานของพระเจ้า สิ่งที่สองให้เราอาสาตัว ในการรับใช้พระเจ้า สิ่งที่สามคือให้เราเห็นแก่พระนิเวศของพระเจ้า สิ่งที่สี่คือให้เรามีใจ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณกันและกันขอบคุณผู้นำ ที่เสียสละ ในการที่ ดูแลชีวิตของเรา เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ประทานคริสตจักรที่เป็นดังแก้วตาดวงใจของพระองค์ ขอให้เรามีส่วนร่วมกับคริสตจักร มีพระใจร่วมกับผู้นำในงานของพระองค์ ให้เรายินดีรับใช้พระเจ้าด้วยใจยินดี อาสาตัว ยินดีที่เสียสละเพื่องานของพระเจ้า เราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน